เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูแมงงกสตูดิโอนะครับผมครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยผมนะครับได้ทำสนูใหม่ขึ้นมานะครับมีขนาดคันสนูแปดสิบเซนติเมตรนะครับผมเนาะก็ใบก็จะมีความยาวประมาณเจ็ดสิบห้าเอ้ยเจ็ดสิบห้าไม่ใช่สิอ่าแปดสิบห้าเซนนะครับผมเนาะก็จะเป็นใบนี้นะครับใบรัดของนะครับปกติเนี่ยแอกของภาคใต้เนี่ยจะเขาจะใช้ใบกระสอบหรือว่าใบริบบิ้นนะครับแต่ผมนะครับใช้แบบเดียวกับสนูของภาคอีสานเลยนะครับโดยการใช้ใบรัดของนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขัดใบนะเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันแต่ผมแกว่งดูแล้วนะเสียงมันโอเคอย่างมากนะใครฟังเสียงแล้วว่าผ่านก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเสียงมันโอเคหรือเปล่าเนาะก็เป็นเสียงที่ผมคิดค้นขึ้นมาแบบใหม่นะน่าจะไม่มีใครทำอ่ะเพราะว่าเขาไม่สรรหาทำกันหรอกก็จะมีแต่ภูมิแมงงกนะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะโดนด่านะครับว่าเฮ้ยมึงทำมั่วเอออะไรประมาณนี้ก็ช่างครับผมอยากทำเนาะผมทำเพื่อความบันเทิงเนาะทำเพื่อความสุขของท่านผู้ชมอาจจะไม่มีความสุขก็ได้เนาะแล้วแต่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์แค่เข้ามาดูก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วนะครับผมไปงั้นเราไปฟัง เสียง แอกกันเลยดีกว่านะครับผมไป มาครับผมมาลองฟังเสียงกัน เย้เป็นไงกันบ้าง เสียงเป็นอะไรถ้าเกิดว่าเราขัดใบมันจะเป็นยังไงวะแต่ อี พี นี้ยังไม่ขัดนะ แต่จะลองแบบแบบนี้ก่อนยังไม่ขัดแบบเสียงสดๆร้อนๆ เสียงมันแบบจะทุ้มๆหน่อยเนาะถ้าเกิดว่าเอาใบเล็กกว่านี้มันน่าจะเสียงแหลมมาท่านผู้ชม อันนี้ผมลองเปรียบเทียบกันอีกนะครับโดยการผมเปลี่ยนใบนะก็ใบตัวนี้ก็จะมีขนาดเล็กกว่าใบเดิมนะ นี่เนาะ เล็กกว่าใบเดิมนะแล้วก็ผมได้ขัดใบด้วย ให้มันบางลงนิดหนึ่งเนาะนิดหนึ่งนะครับผม เนาะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่ามันแตกต่างกันไหมนะครับระหว่างใบหนากับใบนี่นะครับใบเล็กนะครับผม เอ๊ะเรื่องวะ เย้เป็นไงกันบ้าง ครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ไปฟังเสียงนะครับอ่าแอกนะครับผมเป็นแอกแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ใช่สนูเนาะสนูเขาจะทำใบอีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าคันก็จะมีความคล้ายคลึงกันนี่แหละ ก็นี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะที่ผมได้แกว่งไปนะไม่รู้ว่าเสียงอาจจะโดนใจหรือว่าเสียงอาจจะไม่โดนใจต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมก็สรรหาทำไปเรื่อยนะครับถ้าอันไหนมันโอเคก็ เอาไปทำกันได้หรือว่าอันไหนไม่โอเคก็ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับเนาะโอเคก็ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงงกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมงั้นขอลาไปก่อนนะครับผม อี พี นี้ไป